มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
อ่านเพื่อคบและก็อ่านเพื่อคิดทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป
ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน วันนี้นะคะเป็นวันที่ 2 ของสัปดาห์แล้วนะคะยังคงอยู่กับน้องๆจากโรงเรียนเคมาสิริอนุสรณ์นะคะเมื่อวานได้ไปเลย
ครับ
27 เล่ม
โอ้เยอะเลย
แล้วก็ที่โรงเรียนก็สะสมคุณหนังสือไปได้อีก
5,000 บาท
5,000 บาทด้วยกัน มีการสัมภาษณ์อะไรกันไหมฮะวันนี้เป็นการเตรียม
ก็คือว่า
warm ก่อน
อ่านหนังสือโจทย์ของเราครับเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ครับ
ใช่
เรารู้อะไรบ้างครับน้องไอเดีย
ไอเดียมา
หนูรู้เกี่ยวกับอาการของนกแก้วค่ะ
เป็นไงครับ
ถ้ามันกระพือปีกบินต่ำๆก็คือมันอยากอาบน้ำ
ไม่ใช่มันเมื่อยเหรอลูก
ไม่ใช่ค่ะ
นี่ยังไม่อ่านหนังสือโจทย์ไง
บินสูงไม่ไหวละ
บินสูงโอ้ยเมื่อยอะปวดแขน
แบบมัน อยากอาบน้ำมันไม่สบายตัว ถ้ามันขนตั้งชั้นก็คือมันหิว
อ๋องั้นก็กินได้ละ
จำได้หมดเลยอ่านมาปึ๊กแบบนี้นะแสดงว่าคำถามข้อแรกของเรานี่ถือว่าหมูมากตอนนี้เราไปดูดีกว่าว่าเราจะผ่านไปเล่นข้อ2กันสักกี่คนเล่นข้อแรกกันก่อนนะตกลงนะเอ้าเตรียมตัวเลยค่ะ
ครับ มาครับพวกเรา ไปคัดคนกันเลยจ้า
ท้าให้อ่านขอพาน้องๆมารู้จักกับสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักและน่าทนุถนอมผ่านหนังสือเล่มนี้ โดยเนื้อหาจะพูดถึงสัตว์เลี้ยงตั้งแต่ยุคแรกจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นหมาป่าที่ดูน่ากลัว คนเราใช้วิธีไหนในการฝึกให้เชื่อง จนไปถึงสัตว์ที่น่ารักอย่างสุนัข แมว นก และกระต่าย น้องๆควรดูแลพวกเขาอย่างไร เพื่อให้เขามีความสุขและมีสุขภาพที่ดี ร่วมสนุกและเรียนรู้เรื่องราวของสัตว์เลี้ยงไปพร้อมๆกันกับน้องๆโรงเรียนเขมาสิริอนุสรณ์ และนี่คือกำลังใจสำคัญจากคุณครูที่ตามมาเชียร์ลูกศิษย์ถึงที่ครับ
คำถามโจทย์นะคะข้อมูลมาจากหนังสือของเรานะคะข้อแรกเรื่องของกระต่ายนะคะกระต่ายนะคะเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักนะคะลำตัวเล็กขนปุกปุยหูยาวนะคะนิสัยซุกซนชอบแทะแล้วก็ชอบกินอึตัวเองด้วยถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
ตายแล้วกระต่ายกินอึตัวเองอ่ะเนี่ย
เพราะว่า
ต้องทดแทนสารอาหารที่ขาดออกไปอะค่ะ
อ๋อเหรอทดแทนสารอาหารนะ
คิดว่าคำถามก็คือถ้ากระต่ายสุขภาพดีต้องมีลักษณะอย่างไรค่ะ
เป็นไงจ๊ะ
ไม่มีขี้หูก้นสะอาดนะคะ
ก้นสะอาดเราดูตรงตูดมันด้วยเหรอก้นมันด้วยเหรอ
ค่ะค่ะ
ทำไมอ่ะ
สะอาด
ก้นต้องสะอาดเราแง้มดูเลยเหรอ
ก็แค่อุ้มตัวมันแล้วมันก็จะเวลาอุ้มต้องใช้มือประคองที่ใต้ตัวกระต่ายแล้วก็จับที่คอ
อะไรนะอะไรกันแน่
จับที่คอจับที่คอจับที่จับ
อันนี้หูขึ้น
แล้วมันจะเจ็บ
คนหนึ่งตามหนังสืออีกคนไม่ ตามที่บ้านเลี้ยง
ปู่หนูเลี้ยงอยู่
อันนี้ปู่เลี้ยงบอกว่า
เขาใช้
ไม่เจ็บ
หูแล้วก็ ช้อนตูดให้เข้ากรงจับผิดวิธีจริงมันต้องประคองที่คอแล้วเอาไว้รองใต้ตัวกระต่าย
โอ้โห
มันจะไม่ยอมเข้าแล้วมันก็จะถีบ
โอ้โหเนี่ย เห็นนะเห็นนะเห็นนะมีการถกเถียงแสดงว่าเป็นสังคมแห่งการวิพากษ์วิจารณ์การเลี้ยงกระต่าย โอ้โหสังคมแห่งการถกเถียงเกิดขึ้นในหมู่เด็กครับคำถามคืออะไรครับฟังจากพี่ชายเลยจ้า
น้องๆเดาแม่นกันเหลือเกินแต่ว่าจะตอบได้ถูกหมดหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะคะเพราะว่าคำถามมีอยู่ว่าการจับกระต่ายที่ถูกต้องนะคะต้องจับแบบใดระหว่างแบบนี้ข้อกอไก่นะคะหรือว่าจะเป็นแบบนี้ ข้อขอไข่ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้น้องๆมีการพูดถึงการจับกระต่ายทั้งสองวิธีเลยนะครับ
เวลาอุ้มต้องใช้มือประคองที่ใต้ตัวกระต่ายแล้วก็จับที่ คอ
อะไรนะอะไรกันแน่
จับที่คอจับที่คอจับที่จับ
อันนี้หูขึ้น
จับที่หูแล้วมันจะเจ็บ
กอไก่หรือขอไข่เป็นวิธีที่ถูกต้องคุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับ
ถ้าพร้อมแล้วท้าให้ตอบค่ะ
แบบไหนครับ แบบไหนครับ
ดูครับน้องๆทั้ง30คนครับพร้อมใจกันตอบกอไก่หมดเลยครับ
เรียบร้อยเลือกออกมาเหมือนกันหมดเป็นเอกฉันท์อีกแล้วนะคะข้อกอไก่
มันไม่โดดหนีจับเงี้ย
มันจะหนีหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับว่ากระต่ายมันกลัวเราหรือเปล่า ถ้ามาจับที่หูมันจะเจ็บ
เหรอมันร้องเลยเหรอเจ็บ
ไม่ใช่ค่ะมันแบบว่ามันทำท่าเจ็บแบบที่เขาขึ้น
แบบนี้เหรอ
เงี้ยเหรอ
ใช่
มันอาจจะมีความสุขพริ้มก็ได้นะหน้าพริ้มนะ
ไม่ใช่ค่ะมันดูจากว่าอาการมันกลัวถ้าเราเลี้ยงกระต่ายเป็นเราจะเห็นว่ามันกลัวค่ะ
เราจะรู้จัก อาการกลัวอ่ะครับ
แต่ว่าที่หนูบอกว่ามันจับที่หูแต่ว่าอันนี้มันเป็นวิธีที่
โอ้
ว่าอันนี้มันเป็นวิธีที่
โอ้ อ๋อ ไม่ได้ประคองก้นไงครับใช่ไหมครับ อ๋อ
ถ้าจับที่หูจะล้มอย่างนี้
จะล้มแบบนี้โอ้
เอาดีๆลูก
นี่คือการไม่ได้ประคองก้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
กระต่ายมันจะล่วงลงไปหนูลงทุนมากเลย
เปล่าค่ะมันจะเจ็บค่ะมันต้อง
อ๋อ
ชันก้นแล้วผ่อนที่หูมันลงค่ะมันถึงจะยอมค่ะ
อืม อ๋อ
ถ้าจับหูมันจะกลัว
เหรอ
ค่ะหนูอ่านในนั้นแล้วค่ะ
ในนานแล้ว
ใน หนังสือ
มันกลัวเหรอจับหัว
มันกลัวค่ะ
เสียงอ่อยใช่ไหมโอเค
เอาละ เรียบร้อย คำตอบแล้วก็คำอธิบายใกล้เคียงกันนะคะคราวนี้มาฟังคำเฉลยกันดีกว่าว่าข้อไหนจะเป็นข้อที่ถูกต้องค่ะ
เวลาคุณผู้ชมอยากจับกระต่าย เรามาดูวิธีที่ถูกต้องกันครับ
ข้อกอไก่ค่ะแบบอุ้มที่ตัวนี่เองค่ะเก่งมากเอาขึ้นมาหมดเลย30 คน
กระต่ายเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักลำตัวเล็กขนปุยนิสัยซุกซนซึ่งวิธีการจับกระต่ายนั้นคนส่วนมากมักจะคิดว่าควรจะจับที่หูแต่ที่จริงแล้วการจับที่หูจะทำให้กระต่ายเจ็บดังนั้นการจับกระต่ายที่ถูกต้องต้องจับด้วยการอุ้มโดยใช้มือข้างหนึ่งจับที่คอกระต่ายและมืออีกข้างหนึ่งประคองที่ก้นนะครับ
30 คนนะคะผ่านเข้าไปเล่นคำถามข้อที่
ครับ
2 ซึ่งจะเป็นคำถามอ่านสดของเราข้อนี้สำคัญ
คำถามข้อที่2นี้ตอบถูก 5,000 เอกฉันท์ทวีคูณตอบถูกเกินครึ่งรับขุมทรัพย์หนังสือ 5,000 บาทแต่ถ้าตอบถูกแบบเอกฉันท์คือทุกคนตอบถูกเหมือนกันหมดรับขุมทรัพย์หนังสือเป็นทวีคูณคือ 10,000 บาทไปเลยครับ
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเลยค่ะ
มาพวกเราไปสะสมขุมทรัพย์หนังสือกันเลยครับ
ข้อที่ 2 เป็นคำถามอ่านสดนะคะมีรูปมาให้น้องๆได้ดูกันถ้าพร้อมแล้วไปดูแล้วท้าให้คิดเลยค่ะ
อ่านเลยจ้า
60/30
เออ
ระวังสุนัขดุ
โอ้หน้าตาดุนะ
บ้านเลขที่ 102/1 บ้านนี้ดีมั่งมีสีสุข 67/875 บ้านเลขที่ 3/13
เออมาคิดกันนะมาคิดกัน หลายบ้านเลยหรือเปล่าเนี่ย
เท่าที่หนูดูแล้วป้ายที่2ที่เขียนว่าระวังสุนัขดุ
อืม
อาจจะบ้าน 60/30 และบ้านเลขที่ 102/1 และบ้านทุกบ้านเลขที่ที่ปรากฏขึ้นมาจะ
อืม
อาจจะเลี้ยงสุนัขดุเช่นพันธุ์ล็อกไวเลอร์บางแก้วอะค่ะ
โอ้ โอ้นี่ดุเลยเหรอ
ล็อกไวเลอร์หรือบางแก้วค่ะ
แล้วมีพันธุ์ไม่ดุไหม
คง ก็ชิวาว่าค่ะ
โอ้ชื่อน่ารักเนาะ
โกย
เขาน่าจะถามว่า ป้ายที่3 ที่เขาว่าบ้านเลขที่
ครับ
102/1 บ้านนี้ดีมั่งมีสีสุขมันหมายถึงอะไร
แปลว่าอะไรเหรอ
ตรงที่ว่ามั่งมีก็คือบ้านนี้รวย
อ๋อบ้านนี้เขารวยอยู่แล้ว
ค่ะ แล้วก็มีความสุขอะค่ะ
โอ้ยเศรษฐี
แล้วอีกคำถามหนึ่งก็คือ
เออ
ป้าย ที่1
อืม
ป้ายที่4ป้ายที่ 5ที่มันมีเลขเกี่ยวกับอะไรหนูคิดว่าน่าจะเป็นป้ายเกี่ยวกับทะเบียนบ้าน
ครับ
เช่นบ้านหนูก็
อ๋อ
159/65ค่ะ
อะไรอย่างนี้ก็คือเกี่ยวกับทะเบียนบ้าน
เกี่ยวกับทะเบียนบ้าน
อ้าวแล้วอันล่างสุดเขาบอกว่าเนออะไรนะ
มันอาจจะเป็นภาษาอีสานเป็นคำว่าเด้อ
อ๋อเด้อเหรอ
ค่ะเพราะว่าภาษาอีสานเขาจะเรียกว่าเด้อ
พี่หนูอ่ะเขาเป็น
เออ
คนภาคอีสาน
อ๋อก็ชอบพูดว่าเด้อ
ค่ะ
อ๋อเนอ ใช่ไหม
เด้อ
เด้ออ๋อ อ้าวแม่ มาหลายทิศหลายทางครับคำถามคืออะไรฟังจากพี่สายจ้า
ตีความช่างสังเกตกันมากๆเลยนะคะแต่ว่าคำถามมีอยู่อย่างนี้ค่ะบ้านเลขที่นี้นะคะนี่ที่อยู่ในมือพี่สายเนี่ยนะคะอ่านว่าอะไรระหว่างข้อกอไก่ 67/875 หรือว่าขอไข่ 67/875
ตามหลักแล้วต้องอ่านอย่างไร น้องๆเขาจะทราบกันหรือไม่
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ตอนไหนครับ ตอนนี้แบ่งไปสองฝั่งครับ
น้องๆส่วนใหญ่เลือกตอบกอไก่ครับ
เรียบร้อยโอ้โหใกล้เคียงมาก ทำไมมันถึงเลือกอ่านแบบนี้ถามน้องๆกันก่อนดีกว่าค่ะ
เพราะบ้านหนูอ่านว่า 88/114 ค่ะ
อ๋อเหมือนกันใช้หลักการเดียวกัน
อ่านเองหรือเปล่า อ่านเองหรือเปล่าครับหรือว่าตามหลัก
ตามหลักเขาก็อ่านอย่างนี้ค่ะ
เหรอ
อะแล้วอย่างบ้านเลขที่ของพี่อย่างเงี้ย 44/49 อย่างนี้พี่ต้องอ่านยังไง
44/49
ไม่ใช่ 44/49 เหรอ
ทำไมแล้วอันนี้มันเป็น875ทำไมไม่เป็น875
แต่ถ้ามันพูดว่า875มันจะเกินไปกับคำว่าบ้านเลขที่แล้วค่ะคงไม่มีหมู่บ้านไหนที่จะมีบ้านประมาณ875 หลัง
ก็นี่ไง
นี่ไงบ้านนี้ไง
แต่หนูว่ามันไม่ใช่ค่ะน่าจะเป็น
มันใช่ลูกนี่พี่ถ่ายจากบ้านทีมงานเลยใช่นี่บ้านจริงๆ
ทับ 875 หนูว่ามันน่าจะอ่านว่า
จบ
875ดีกว่านะคะ
เฮ้ชนะ
เป็นการวิวาทะของรุ่นพี่รุ่นน้อง เอามาด้านนี้มาด้านนี้สั้นๆเลยเหรอ67
ก็คือที่เขาต้องอ่าน 88 เพราะว่าตัวเลขมันซ้ำกัน แต่อันนี้มันไม่ซ้ำกันหนูว่าควรจะอ่านว่า 67/875 เพราะว่าที่บ้านหนูก็อ่าน 1564/69 ค่ะ
อ๋อ
ก็เพราะว่าถ้าเป็น875ทั้งสองข้อมันไม่ใช่875เพราะฉะนั้น
อืม
67มันก็ไม่ใช่67มันก็ต้องเหมือนกันไม่ใช่67/875
อ๋อคือถ้าจะอ่านทีละตัวก็ต้องอ่านทีละตัวให้หมด
ถ้า67/875ถ้า67มันก็กลายเป็นจำนวนเดียวกันเลย6กับ7แต่ 875 มัน
ขณะนี้น้องใช้หลักการวิเคราะห์ว่าในเมื่อกอไก่ก็875ของใครก็875มาดูครึ่งแรก
แต่ถ้าเป็น แต่มัน875ทั้งสองข้อเพราะฉะนั้น มันก็ต้อง67มันก็ต้องแยกจำนวนออกมาค่ะ
อ่ะวันนี้เราต้องมาลุ้นกันว่าให้กอไก่นะเป็นข้อที่ถูกต้องนะคะถึงจะได้รับนะคะขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มไปอีก 5,000 เป็นหนังสืออีก17 เล่มไม่ใช่เฉพาะน้องๆหรอกผู้ใหญ่หลายคนก็อาจจะงงอาจจะสับสนเหมือนกันมันมีวิธีอ่านแบบที่เราสะดวกปากนะแล้วก็วิธีอ่านในแบบที่ถูกต้องตรงตามหลักภาษาไทยมีเหตุผลของมันอยู่คำตอบที่ถูกต้องนั้นก็คือ
ตามหลักแล้วเลขที่บ้านแบบนี้ต้องอ่านอย่างไร มาฟังคำตอบครับ
ข้อกอไก่ค่ะ ถูกต้องรับเพิ่มไปอีก 5,000 กับ 17 เล่มตอนนี้มี 10,000 กับ 44 เล่ม ไปเลย
ตามหลักของการอ่านบ้านเลขที่นะครับผมถ้าสมมุติจำนวนของบ้านเลขที่ข้างหน้านั้นมีจำนวนอยู่2หลักนะครับหลักของการอ่านก็คือให้อ่านแบบจำนวนเต็มนะครับส่วนตัวเลขที่อยู่หลังเครื่องหมายทับนั้นให้อ่านแบบเรียงตัวเพราะฉะนั้นแล้วคำตอบของข้อนี้จึงตรงกับข้อกไก่ 67/875 ครับ
และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน 145 ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ 10210 หรือ read@thaipbs.or.th สัปดาห์นี้เรามีหนังสือสัตว์เลี้ยงของเรามอบให้ 10 รางวัลครับ
ยังมีเวลาให้ลุ้นกันอีก 3 วันนะคะใครที่อยากรู้นะคะอยากดูย้อนหลังโรงเรียนหนูมาออกแล้วแหมวันนั้นดูไม่ทันพลาดไปวันหนึ่งเข้าไปที่ Facebook เลยนะคะ
ครับ
search หานะคะชื่อว่า
ท้าให้อ่านครับ
ท้าให้อ่านเข้าไปปุ๊บ
กดไลค์
หรือกดถูกใจนั่นเองค่ะถูกใจมากๆเลยนะคะแล้วเราก็จะได้เป็นเพื่อนกันติดตามกิจกรรมแล้วก็มีอะไรสื่อสารกันได้ตลอดวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพรุ่งนี้กลับมาลุ้นกันใหม่ว่าน้องๆจะสามารถสะสมขุมทรัพย์หนังสือไปได้เพิ่มขนาดไหนวันนี้สวัสดีค่ะ
ถูกใจมาก ครับ สวัสดีครับ
อ่านให้ครบแล้วก็อ่านให้คิดทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน